ไม่ขนาดนี้แล้วกูจะกินยังไง
ไม่อยากกินก็ไม่ต้องกินฮะ ผมอุตส่าห์เห็นว่าอยากกินหมูทอดก็เลยทำให้อ่ะ แต่ถ้ามันไม่น่ากิน ก็ให้คนอื่นทำให้ก็ได้นะฮะ เดี๋ยวอันนี้ผมให้ขึ้นช่ายกินเองก็ได้ ขึ้นช่ายมา อืม กินสิ
มีอะไรกันเหรอลูก
ไม่มีอะไรแล้วคุณป้า ผมแค่ทำหมูทอดไหม้หมดนะฮะ เดี๋ยวผมขอตัวไปตลาดก่อนนะฮะ